ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศริมทะเลนะครับ นี่ครับนี่พากันเฮ็ดหยังนี่ นี่เบิ่งครับ
ตำบักหุ่ง
ป๋าตำบักหุ่งริมทะเลครับผมเบิ่งเออกำลังสับเลยมือสับเฮา เบิ่งเพิ่น
สับหอดหัวขา
เออจักหน่อยก็สับหัวเลยดิ
สับทุกวัน
เบิ่งนี่เจ๊ดำเฮาอะเจ๊ดำนี่จัดเมนูหยังแหน่มื้อนี้
เมนูขาผัว
ขาผัว โอ้ยเป็นตาขาได้อยู่บ่ดำปานนี้ <laughs> นี่ครับบรรยากาศริมเล่เฮา พุ่นครับพ่อลูกอ่อน พ่อลูกอ่อนพาลูกมาเล่นน้ำพุ่น พุ่น ผู้บ่าวลูกติดครับผม <laughs> โซเฟอร์โซเฟอร์ ครับตำไหลบัวนะครับ รอบนี้ ว่าหันตำบักฮุง นี่ครับไหลบัว โอ้กินปลาแดกอย่างนงเลยครับ โอ้ นี่เขาจะตำไหลบัวนะครับเนี่ย ไหลบัวริมทะเล มันไปงุ่มมามั้งนั่นไหลบัว <laughs> งุ่มในทะเลมา บ่สมครับบ่สม หมักนาวใส่ไปอีกครับผม
ตีจังน้อย
ไหลบัวใส่ลงไปเลยครับ โอ้โห มาทะเลกินตำไหลบัว
เอาสองหมับปะ
กุ้งใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับกุ้ง โอ้เป็นได้แซ่บเลยบ่ พร้อมเสิร์ฟนะครับบัดนี้โอ้ยเบิ่งครับ พร้อมเสิร์ฟ เจมาตำเองนะครับเนี่ย เจเลยนะครับ เจดำ <laughs> ได้กินสากกระเบือว่าบ่ได้
แห้งโค้ง
เจ๊ดำจะเปิดร้านนะครับดำตำนาน
ไม่เป็นของเสียบของรอด
ฝีมือเจ๊ดำครับ แซ่บบ่น้อ มันสิแล่นลงทะเลบ่ เนี่ย บ่อยู่ซื่อๆ มาอีกแล้ว
ไป
บ่อยู่ซื่อๆ มาอีกแล้วเนี่ย
ไปอยู่พุ้น แล่นมานะ
เออ
แน่แน่แน่ แสบมือเด้ ล้างมือมันเด้ มันจะไปขี้งีตาเด้ ใส่ล้างมันเด้อ
ครับผม ตำไหลบัวนะครับ ไหลบัวใส่กุ้งริมทะเลนะครับ เบิ่ง มาครับ แซ่บๆ นำกัน บรรยากาศริมทะเลนะครับ นะครับ ฟังเสียงคลื่นนะครับ บรรยากาศ